同学们大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนบทที่5นะครับบทที่5ชื่อว่า再来一份炸鸡ขอไก่ทอดเพิ่มอีกหนึ่งที่ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาในครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็จะดูรูปประโยคที่สำคัญหลังจากนั้นก็จะทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ冬阴功汤冬阴功汤ต้มยำกุ้ง青木瓜沙拉青木瓜沙拉ส้มตำ炸鸡炸鸡ไก่ทอด蛋炒饭蛋炒饭ข้าวผัดไข่芒果糯米饭芒果糯米饭ข้าวเหนียวมะม่วง鸡油饭鸡油饭ข้าวมันไก่煎鸡蛋煎鸡蛋ทอดไข่炒河粉炒河粉ผัดไทย炒空心菜炒空心菜ผัดผักบุ้งโอเคนะครับอันนี้เป็นรูปประโยคที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับถามว่าคุณชอบกินอะไรแล้วฉันชอบกินอะไรใช่ไหมครับถามคุณนะครับภาษาจีนคือ你你喜欢吃什么你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร B ก็ตอบว่า我喜欢吃冬阴功汤我喜欢吃冬阴功汤ฉันชอบกินต้มยำกุ้งไอ้ถามหนีต้องตอบว่า我你喜欢吃ก็ตอบ我喜欢吃จุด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 แล้วก็ตามด้วยชื่อของเมนูที่เราชอบกินนะครับ我喜欢吃冬阴功汤ฉันชอบกินต้มยำกุ้ง บางคนอาจจะชอบข้าวผัดไข่我喜欢吃蛋炒饭บางคนชอบผัดไทย我喜欢炒河粉บางคนชอบข้าวเหนียวมะม่วง我喜欢吃芒果糯米饭เราจะพูดแบบนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร我喜欢吃冬阴功汤ฉันชอบกินต้มยำกุ้ง ประโยคที่2ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับคือการถามว่าคุณต้องการที่จะกินอะไรหรือว่าอยากจะกินอะไรภาษาจีนนะครับพูดว่า请问你吃什么请问你吃什么เวลาที่เราไปที่ร้านอาหารในประเทศจีนนะครับพนักงานนะครับก็จะถามเราว่า请问ขอถามหน่อย你吃什么คุณต้องการที่จะกินอะไรครับใช่ไหมครับเราก็จะตอบว่า我要一份青木瓜沙拉和一份芒果糯米ยาวนิดนึงนะครับ我要แปลว่าฉันต้องการหรือว่าฉันอยากจะกินอะไรนะครับ一份แปลว่าหนึ่งชุด一แปลว่าหนึ่งใช่ไหมครับ一份แปลว่าหนึ่งชุด青木瓜沙拉คำนี้เราเรียนไปแล้วแปลว่าส้มตำ和และนะครับข้าวเหนียวมะม่วงอีกหนึ่งชุดก็คือ一份芒果糯米饭我要一份青木瓜沙拉和一份芒果糯米饭ก็คือฉันต้องการที่จะกินส้มตำหนึ่งที่แล้วก็ต้องการข้าวเหนียวมะม่วงด้วยอีกหนึ่งที่ หรือว่าเราอยากจะได้อย่างอื่นนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูนั้นได้นะครับ我要一份炸鸡ฉันต้องการทอดไก่ทอดหนึ่งชุด我要一份鸡油饭ฉันต้องการข้าวมันไก่หนึ่งชุด我要一份冬阴功汤ฉันต้องการต้มยำกุ้งหนึ่งชุดนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อเมนูลงไปได้เช่นกันนะครับ อีกครั้งนะครับ请问你吃什么ขอถามหน่อยคุณอยากจะกินอะไร我要一份青木瓜沙拉和一份芒果糯米ฉันต้องการส้มตำหนึ่งที่แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งที่ค่ะ โอเคนะครับต่อมาเราจะมาฝึกการฟังนะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะครับเปิดหนังสือไปที่หน้า61นะครับแบบฝึกหัดของเราอยู่ที่หน้า61เราจะมาฝึกฟังนะครับในหน้า61นี้นะครับมี คนอยู่6คนกับอาหารอยู่6ชนิดนะครับ โอเคนะครับถ้าเราเปิดหนังสือไปที่หน้า61นะครับเราจะเห็นว่ามีตัวละครอยู่6ตัว คนแรกชื่อหน้าหลินคนที่2ชื่อไท่คุนคนที่3ชื่อหวางตงตงคนที่4ชื่อขายเถอคนที่5ชื่อซุนเฮาแล้วก็คนที่6ชื่อ หมาหลี่อ้าว โอเค อีกสักครู่นะครับเราจะบอกว่าใครชอบกินอะไรแล้วเราก็ต้องโยงเส้นให้มันสัมพันธ์กันนะครับ คนแรกครับ 那林喜欢吃炒空心菜。那林喜欢吃炒空心菜。คนที่สองครับ 泰坤喜欢吃煎鸡蛋。泰坤喜欢吃煎鸡蛋。คนที่สามครับ 王东东喜欢吃冬阴功汤。王东东喜欢吃冬阴功汤。คนที่สี่ครับ 凯特喜欢吃炸鸡。凯特喜欢吃炸鸡。คนที่ห้าครับ 孙浩喜欢吃炒河粉。孙浩喜欢吃炒河粉。คนสุดท้ายคนที่หกครับ 马里奥喜欢吃青木瓜沙拉。马里奥喜欢吃青木瓜沙拉。จำได้หมดหรือยังครับ好โอเคครับในบทที่5นะครับเราก็ทบทวนแล้วก็เรียนรู้ประโยคนะครับวันนี้เพียงแค่นี้พบกันในสัปดาห์หน้า同学们再见สวัสดีครับ。